สวัสดีสวีเดนนะคะ ใบไม้เริ่มเหลืองแล้ว ก็จะมากวาดใบไม้ หล่นเต็มเลยค่ะทุกคน นี่ ใบไม้หล่น กำลังปลิวสไวล่อนเลยพี่น้อง กวาดไปหลายรอบแล้วแหละ นี่ เต็มเดินพุ่น ธรรมชาติเขาก็สร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ บางทีล่ะ พอเขาเหลืองปั๊บ ลมก็แห้งๆจังซี้นะ น้ำก็มากบางทีล่ะ ไปเลยเจ้าเหมียว ไม่ต้องมากวนแม่เลย เอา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 มวนเพิ่นล่ะ <laughs> ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่ง <laughs> แมว เห็นใบไม้หล่นก็บ่ได้ เอา อืม จะเฮ็ดกิจกรรมนำเราคือกันเด้ น้ำก็มากเด้พี่น้อง มาตึกสะดุ้งเนาะ <laughs> เบิ่งติล่ะ โอ้ย น้ำแบบนี้ นี่กุ้งฝอยบ้านเฮาเนาะ โอ้ย สุดยอด ว่าไง ไม่ต้องมากวนแม่เลยนะ <laughs> เฮ็ด เฮ็ดวิดีโอ อ่ะ ตามมาอีก ตามมา เอา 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 แล่นไปก่อนแหละ เอา ไป แต่ตัวเล็ก อืม แม่จะมาถ่าย อั่น บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่จ้า บรรยากาศ เบิ่งติล่ะ ลมแฮงแฮงพี่น้อง เบิ่งนะ ลมแฮงปลิวไสวเลย ใบไม้โลนคับทีบอยู่ แต่ถามว่าหนาวไหม ก็หนาวอยู่เนาะ เย็นๆนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้หนาวจัด อันนี้ก็เป็นนานผักเก่าเนาะ ไม่ต้องมากวนแม่เลยนะ น้ำมากพี่น้องเบิ่งติล่ะ ปิด น้ำมาก ทั้งลมทั้งอันฝนก็ตกเนาะ เมื่อ เมื่อวานนี่ตกเบิดมื้อ มื้อนี้ไคแหน่มีแต่ลม ว่าจะไปหาเก็บเห็ดอยู่ เห็ดคันตะเล่นก็ยังมีอยู่เด้พี่น้อง อืม โมเข้าไปแต่เช้าโพด นัดกันเก้าโมง โบ้ย บ่ไปดอก ข้อยบ่ทันตื่นอยู่ ข้อยตื่นสวย แน่ๆๆๆๆ เดี๋ยวก็ตกน้ำดิ มาหยัง ตกน้ำแล้วข้อยสิซอยบ่ได้ดิ นั่นๆๆๆๆ เอาเอาเอา แล่นลงไปเฮ็ดหยังเล่า ตกน้ำข้อยสิบ่ซอยบ่ได้เด้ มาเถอะแม่ เออ เออ บ่ฮู้หม้องตายเว้ยเฮ้ย ไป แล่นลงไปตัวน้อยๆนะว่ายน้ำบ่เป็นเด้ ขี้ดื้อเด้นี่กำลังขี้ดื้อ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องมันสิยาวโพดเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะค่อยมาต่อ